อุ้ยอันนั้นมันยิงเลยอุ้ยหอเตาแตกยิง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่นี่หว่า อุ้ย จรวดผ่านหัว เฮ้ยพวกนี้มันเอาเรื่องวะ
Hello, motherfucker.
อะไรวะเนี่ยไม่ใช่จรวดมันคือ airstrike ช่วยด้วยช่วยด้วยขอกำลังสนับสนุนด่วนข้าศึกมีอาวุธอากาศยานประวุฒิติดต่อฐานบัญชาการขอกำลังสนับสนุนทางอากาศ JAV เอ้ย UAV โดรนจู่โจมด่วนรับทราบรับทราบโดรนจู่โจมตรวจพบข้าศึกอยู่บนดาดฟ้าถล่มได้ ย้ำยิงด้วยขีปนาวุธได้ รับทราบครับกำลังถล่มครับท่าน พบอีกหนึ่งข้าศึกครับ รับทราบรับทราบถล่มต่อไป เป้าหมายถูกทำลายขอย้ำเป้าหมายถูกทำลาย เอาเลยครับสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องก๊อกแก๊กนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนมาลุยฐานทัพลับกันนะแบบว่าลงก่อนเลยอุ้ยมีของอยู่นี่หว่าคิดว่าจะยังไม่มีนะคือฐานทัพลับนี้เราสามารถมาล่วงหน้าได้เลยนะครับถ้าเรารู้ตำแหน่งมันอยู่แล้วนะคือลงมานี่ยังเก็บไม่ได้นะเนี่ย8 นาทีโอ้ my god ในช่วง8 นาทีอาจจะมีคนมาโจมตีเราเอ้ยนั่นไงเฮ้ยทำไมถึงมีข้าศึกมาประวุฒิเรียกกองบัญชาการประวุฒิเรียกกองบัญชาการมีข้าศึกขี่อากาศยานเข้ามารับทราบรับทราบได้รับแจ้งแล้วข้าศึก2นายหรือ3นายไม่รู้กรุณาเอาตัวรอดด้วยครับโอเคโอเค ไหนวะ นายเดียวโอ้โหไม่ตายเฮ้ยเป็นไปได้ไง เฮ้ยมันไม่มีปืนมันไม่มีปืน เฮ้ย ทำอะไรอะ ทำอะไรอะนาย
お前はもう死んでいる。
ต่อยอ้า <laughs> เฮ้ยมันมีปืนเอาเมื่อกี้มันถือมันเดินไปมันไม่มีปืนนะ อุ้ยใครมาวะ ชิบหายแล้วขอโทษครับอันนี้ใครเนี่ยบอทวะเนี่ย ทำไมบอทอะไรกระโดดวะ กระโดดด้วยอะ บอทอะไรกระโดดเนี่ย วิ่งติดอะน่าจะบอทนะครับไอ้บ้าเมื่อกี้เกือบตายในระหว่างที่รอกล่องเปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เตรียมพื้นที่ในการดักศัตรูไว้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีคนมาอีกหรือเปล่านะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจุดนี้มันเกิดขึ้นแบบล็อกนะมันไม่ได้สุ่มเกิดนะครับมันจะเกิดอยู่ประมาณ 2-3 ที่อ่ะ เท่าที่ผมลองเล่นมานะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดักรอแบบนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าจะมีคนมาไหม
5 minutes later.
เฮ้ย ถึงเวลาแล้วรับทราบรับทราบ อุ้ยมันขึ้นมาอย่างนี้นี่เอง ผมไม่รู้เนี่ยว่ามันขึ้นมานะตอนแรกผมนึกว่ามันเปิดแล้วมันได้เลย กองบัญชาการส่ง อุปกรณ์มาครับไม่มีคนมานะเอาเปิดไม่ได้เป็นไรอ่ะ เฮ้ยขออุปกรณ์ช่วยหน่อยอุ้ย RPG อะไรเนี่ย มี RPG แบบอะไรไม่รู้อ่ะ อันใหม่เหรอผมไม่เคยใช้ว่ะแล้วก็มี AW 2 กระบอกเลยโอ้ my god ปืนจรวดที่ยิง4นัดเนี่ยผมจำได้ ไหนลองยิงดูดิ เออใช่ครับเนี่ยยิง4นัด ยิงแล้วเราค่อย reload นะ อย่างนี้ดีน่าจะยิงออก4นัดเพราะว่าผมจำได้นะครับมันจะมีอยู่ในเซิร์ฟ beta อยู่เฮ้ยอย่างนี้โอเคเลยดีกว่า RPG แน่นอนเพราะว่า RPG มันยิงนัดเดียวแล้ว reload ไงแต่นี่แบบยิง4นัด เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยมีข้าศึก แจ้งสถานการณ์ด้วยมีข้าศึกมีข้าศึกอยู่ดาดฟ้า มองอะไรอ่ะมองอะไรอ่ะ เอาไม่โดนเลยวะอุ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้ยมันเล็งเฮลิคอปเตอร์ชิบหายแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยไอ้มนุษย์มันเล็งเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยมีคนขี่หอ ใครวะ ใครมาขี่หออะไรเนี่ย อุ้ยอันนั้นมันยิงเลยอุ้ยหอแต๋วแตกยิง เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่นี่หว่า อุ้ย โอ้ยเกือบตาย อุ้ยเกือบโดน เล็ง snipe อยู่เหรอเอาไม่ใช่อะไรวะเขายืนเล็งอะไรเหมือนยิง snipe ใส่ผมเลย ไปไหนไปไหนอะครับ ไปไหนอะครับไปไหนอะครับเอาหมดตี เฮ้ยอย่างโกงอะ ไอจรวดสี่นัดนี่อย่างโกงเลยครับอุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยโอ้โหโอ้โหจรวดผ่านหัว เฮ้ยพวกนี้มันเอาเรื่องวะ
Hello, motherfucker.
อะไรวะเนี่ยไม่ใช่จรวดมันคือ airstrike ช่วยด้วยช่วยด้วยขอกำลังสนับสนุนด่วนข้าศึกมีอาวุธอากาศยานโอ้ในตึกก็มีคนเหรอเนี่ย แย่แล้วแย่แล้ว อยู่ไหนวะ โอ้ ไอ้มนุษย์ เป็นอยู่ไหนอะอุ้ย ป่องแปะป่องแปะด้านบนอยู่ไหนวะดาดฟ้าแน่เลยครับ ไม่ทำไมเสียงมันเหมือนกระโดดอยู่แถวเนี้ย ชิบหายแล้ว <laughs> อุ้ยมันยิงอะไร ใครมันยิงป่องแปะอะไร นายเพื่อนไปไหนเนี่ยบนตึกหอแต๋วแตกยิงมา แล้วไอ้ฝั่งนี้ก็กระโดดไปมา โอเคผมรู้ละผมรู้ครับน่าจะอยู่ชั้นสอง ยิงกันไปยิงกันไปยิงกันไป ป่องแปะ ไหนเพื่อน ไหนเพื่อนเอาหมดตี้นี่หว่า โอเคครับเหลือตี้นี่แล้วทุกคน ไอ้ตี้ที่ยิงหอแต๋วแตกแน่เลยครับที่ยิงกับตี้เนี้ยแล้วตี้นี้กระโดดไปมาเนี่ยแหละประวุฒิติดต่อฐานบัญชาการขอกำลังสนับสนุนทางอากาศ JAV เอ้ย UAV โดรนจู่โจมด่วนรับทราบรับทราบโดรนจู่โจมตรวจพบข้าศึกอยู่บนดาดฟ้าถล่มได้ ย้ำยิงด้วยขีปนาวุธได้ รับทราบครับกำลังถล่มครับท่าน พบอีกหนึ่งข้าศึกครับ รับทราบรับทราบถล่มต่อไป เป้าหมายถูกทำลายขอย้ำเป้าหมายถูกทำลาย <laughs> นี่มันอะไรขนาดเนี้ยเอ้ย เฮ้ยเหมือนมีรถมา อุ้ยสองคน โอ้ย ยิงอัดตัวเองยิงอัดตัวเองอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับมาสองเหรอมาสองอะ ไอ้บ้า สักเกมหนึ่งนะครับอันนี้พอดีว่าผมสุ่มมาได้ บริเวณที่มีจุดฐานทัพลับพอดีนะเนี่ยทุกคนสังเกตดูเห็นไหมมันจะมีสัญลักษณ์สีน้ำเงินเห็นปะไอเสาเกิดสีน้ำเงินนะครับอยู่ใกล้ๆตัวนี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่มันจะล็อกไว้เลยว่ามันจะมีนะครับแต่มันจะสุ่มเฮ้ยมีคน มันจะสุ่มเกิดนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ารอบไหนเราจะเจอก็ดูที่สัญลักษณ์บนแมปเอาแล้วกันนะครับ ชิบหายแล้ว อุ้ยมันได้ปืน วู้ เฮ้ยทำไม warp วะเฮ้ยมัน warp อะไอคนนั้นไม่มีปืนไอคนนั้นวิ่งหนีเลยเออนายวิ่งหนีเราก็หนีเหมือนกันมาดิอ้าวได้ป่องแปะว่ะ เอาดิได้ป่องแปะมาอุ้ยฝนตกด้วยอะทุกคนไม่รู้ได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะครับตอนนี้ฝนตกหนัก หนักมากเลยผมว่าเขาน่าจะชุบกันเสร็จแล้ววะ ทำไมเสียงเหมือนอยู่ข้างบนเลยวะ ไม่ใช่นะเนี่ยเหมือนเขาวิ่งไปทางซ้าย เสียงเหมือนอยู่ข้างบนแต่ไม่ใช่นะครับเขาอยู่หลังเขาอยู่ตรงรั้ว ทำไมเสียงมันอยู่ด้านบนวะบั๊กปะวะแผ่นเนี้ยเหมือนรถ ป่องแป๊ะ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  เอาอีกคนหนึ่งไม่ตายเหรอ น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งเฮ้ย ไปไหนไปไหน ปืนเหรออุ้ย ยิงป่องแป๊ะใส่ตัวเอง มาดิมาดิ ไปไหนไปไหน มาสองก็จ่ายซองจ้าอุ้ยทำไมถึกจังเฮ้ย เฮ้ยก่อสามเนี่ยอะไรอะผมซ้ำไปตั้งเยอะ โอ้โหก่อนหนึ่งทำไมมันถึงจังวะอันนี้เราต้องรอโอ้โห8 นาที
5 minutes later.
ไม่มีคนมาจริงๆหรอมาแล้วครับตัวนี้ของ โอเค ในเมื่อไม่มีคนมาเราก็เก็บแล้วก็ไปหาคนรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยเดือดมากนะเอาละมุ่งหน้าไปโรงเรียนสารเลววิทยาไม่รู้ว่าจะมีเด็กนักเรียนกระหลงโปงหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราจะไปจัดการเจ้าพวกเด็กนักเรียนไปที่เดิมไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ยมีคนยิงเฮ้ยใครวะไอหอเตาแตกอีกแล้วเหรอเดี๋ยวไอหอเตาแตก เฮ้ย เฮ้ยยิงจากไหนวะโหในตึกไม่ใช่ลุงตู้ ทีมนี้อู้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับชิบหายแล้วครับ ท่านประวุฒิโดนยิงไปก่อนละเดี๋ยวเจอแน่เรียกโดน JV มาแล้วไปทางนั้นเลย อ้าวคนนี่หว่า มองไม่เห็นนะมันเล็กคนนี่หว่า <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าคนหรือเปล่าเลยยิงคนนี่หว่า มันเล็กมากนะครับโดนมันอยู่สูงเกินอ่ะเป้ามันจะแบบเหมือนมดเดินอ่ะ หมดแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ย ใครมาผ่านน่านน้ำของประเทศเราเอาไปจรวดติดตามเอาลงมาเอ้า <laughs> คนขับลงไม่ทันเหรอ ไอ้มนุษย์เพื่อนเองโดนยิงค้างเครื่องบิน ไปไหนเนี่ย เก็บศพเพื่อนเหรอ เก็บศพเพื่อนเหรอ <laughs> ไอ้มนุษย์อุ้ยอุ้ยไอ้หอตัวแตกยิงลุง บางอาจไปยิงท่านประวุฒิเหรอ เดี๋ยวเจอกัน ไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่แล้วกันโอเคยิงไปโอ้ยอุ้ยเครื่องบินนี้มันขับยากอ่ะเอ้ยอย่าคว่ำได้ปะเนี่ยโอ้โหมันยังจะยิงมาอีกเหรอเนี่ย เอ้ยเอ้ยไอ้หอแถวแตกเดี๋ยวก่อนเองเฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดนหรอกถ้าไม่มีจรวดล็อกเป้าอ่ะ เนี่ยผมเจอละอยู่ตึกนี้เอ้ยอยู่บ้านหลังนู้น เจอกันอุ้ยเฮ้ย โอ้โหยังมีเหรอเนี่ยเอาคุณตี้เหรอเอาเหลือ3คนนะครับตอนนี้แต่ว่าคุณตี้ไอ้ตี้นี้คนเดียวใช่ไหม คนเดียวหรือ2คนไม่รู้จอดก่อน <laughs> จอดหลังคาตลอดเพื่อความปลอดภัยอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยอยู่บ้านหลังนี้วะเฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยอะไรวะเสียงเหมือนพ่นไฟอะ มันมีเครื่องพ่นไฟเหรอหรือว่ามันขับรถอะเนี่ยได้ทุกคนได้ยินไหมเสียงอะไรไม่รู้ฟูฟูฟูเหมือนพ่นไฟอะ ฉันได้ยินเสียงแกนะ อยู่นี่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยโดนได้ไงเฮ้ยคือผมไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้นะผมยิงมั่วไอ้บ้าเอ้ย hack map ครับ hack map เดี๋ยวผมใช้โดรนดีกว่าเหลือ2คนละผมว่าเสียงปืนมาทางนู้น เอาละ น่าจะอยู่ตรงต้นไม้หรือเปล่า เฮ้ยใครยิงเราวะ เฮ้ยมีคนยิงเราใกล้ๆโอ้ไม่ใช่อ๋อด้านซ้ายเหรอ
Firing sounds detected.
เอาอยู่ในบ้านยิงไม่ได้แล้วครับเข้าไปในบ้านแล้วโอเคผมรู้ละ โอเค เมื่อกี้มีคนยิงเราใกล้ๆอ่ะ มีคนหรือเปล่าวะเสียงมาด้านขวานะ โอ้ย RPG RPG เอา RPG เหรอ <laughs> ไอ้นี่มันใช้ RPG ป่ะใช่ด้วยไอ้มนุษย์ RPG ปะทะจรวด4นัดไม่ได้หรอกครับของเราโกงกว่าครับเราไม่ต้อง reload ครับของเขาต้อง reload อยู่นี่ใช่ไหมคนสุดท้ายฮะเอาไป2นัดพอ ไม่โดนแต่เขาน่าจะอยู่หลังกำแพงนะครับเหมือนเราอะเฮ้ยผมรู้แล้วทุกคนผมมีอาวุธว่ะ นี่ผมมีเคล็ดลับพิเศษครับนี่ครับเรียกกำลังสนับสนุนทางอากาศยานไป <laughs> ถ้าไม่ออกมาโดนนะเอาออกมาออกมาเหรอออกมาก็โดนบั้งไฟต่อบั้งไฟ4นัด4นัดเน้นๆโอ้เรียบร้อยโดนบั้งไฟ ในที่สุดเราก็จัดการพวกศัตรูของลุงตู้ได้สมแล้วที่เป็นท่านประวุฒิจริงๆเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน เสียดายที่ไม่ได้จบด้วยโดรนนะทุกคนใช้โดรนไปก่อนแล้วนะครับถ้ามีโดรนนี่เมื่อกี้น่าจะเท่เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม